มาติดตามสถานการณ์โควิด-19 ในจังหวัดอุดรธานีกันบ้างค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่ำกว่าร้อย มาวันนี้ค่ะกลับพบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงถึง 123 รายค่ะ ซึ่งเป็นการติดเชื้อในจังหวัด 122 ราย มากที่สุดที่อำเภอเมือง 75 ราย รองลงมาคืออำเภอกุดจับ 12 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 105 ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่เพียง 1 รายค่ะ แต่ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่ดี เมื่อตัวเลขของผู้รักษาหายนะคะ มีมากกว่าผู้ติดเชื้อรายวัน โดยวันนี้ค่ะมีผู้รักษาหายได้กลับบ้านมีจำนวน 176 ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ 530 ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 25,675 รายค่ะ ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 26,386 ราย วันนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 2 ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 181 รายค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ไปแล้ว 5,198 ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านสะสมจำนวน 2,678 ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการค่ะ นอกจากนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีขอเชิญชวนกลุ่มเด็กอายุ 5 ปีขึ้นไป ให้เข้ารับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและสามารถเปิดโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับเชิญชวนประชาชนทั่วไปให้มารับวัคซีนป้องกันโควิด-19 เข็มที่ 1 2 3 และ 4 ค่ะ เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายลดการป่วยหนักและเสียชีวิต โดยติดต่อได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนใกล้บ้านค่ะ